เคล็ดลับความศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์น้ำมัน เมื่ออาตมา หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ไปฝึกหัดสมาธิ หุงน้ำมันมนต์กับหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปทำมาแล้วไม่ได้ ไม่มีอภินิหารของน้ำมันเลย วันสุดท้ายจะขอลาท่าน อาตมาบอกว่า หลวงพ่อ ผมทำไม่ได้ผลเลย คาถาเสกน้ำมันพุทธมนต์ก็ไม่มีอะไร คาถาพุทธคุณ108 พาหุงมหากานี่แล้ว อสังวิสุโส ปุสะภุพะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ อะไรทำนองนี้ ทำไม่ได้ น้ำมันเดือด แล้วจุ่มก็ไม่ได้ ใช้น้ำมันเปล่าๆก่อน ใช้น้ำร้อนเดือดๆ จุ่มก็พองหมด ลิ้นพองหมด ทำอย่างไร หลวงพ่อจงท่านอธิบายเรื่องสมาธิจนเข้าใจ อาตมาจึงอุทานว่า อ๋อ ตรงนี้เอง อัสสาสะ ปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออก ถึงจะเกิดสมาธิ ถึงจะเกิดจิตเป็นกุศล นี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านก็สิ้นชีวิตไปนานแล้ว หลวงพ่อจาดจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่ออิน หลวงพ่อเรื่อง หลวงพ่อเดิม ท่านก็อธิบายเช่นนี้ เมื่อหลวงพ่อจง อ๋อ ใช้อย่างนี้เอง ใช้อย่างนี้เอง แล้วอาตมาก็ได้จุด พอได้จุด ลองทำคืนนั้น1 เดือนแล้วที่อยู่กับหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก ก็ลงมือทำตอนตีหนึ่ง หายใจเข้า อ๋อ ได้เลย หายใจออก ก็คาบลม มันก็เพ่งไปตามสมาธิถึงจุดนั้นเลย มันมีพลังสูงมาก พลังสูง อ๋อ ได้ตรงนี้เอง เราว่าคาถาให้มันจบ มันก็ได้ผล เช่น ยกตัวอย่าง หลวงพ่อสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เสกใบมะม่วงเป็นตัวต่อ เสกเข้าไปเถอะ ว่าคาถาถูก มันก็ไม่ได้ ไม่เท่ากัน เพราะอัสสาสะ ปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออกไม่เป็นคาบ ที่โบราณบอกคาบลม เช่น นะโมพุทธายะ หายใจออกไปให้จบ นะโมพุทธายะ พอยะธาพุทโมนะ หายใจเข้าให้ได้จบ อ๋อ นี่อัสสาสะ ปัสสาสะ มันจึงมีอภินิหารของอารมณ์ จิตถึงจะเป็นกุศล เท่าที่ได้ฟังพระอาจารย์สอนมาหลายองค์ ท่านทำไม่ได้ ท่านก็ทำ บางทีเราทำขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ปากมันว่า จิตมันไม่ว่าอย่างนี้เอง จิตมันไม่ไป จิตไม่เป็นกุศล จึงไม่ได้ผลโดยวิธีประการหนึ่ง หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี